สวัสดีครับ มาพบกับช่องเหรียญแปลก สวัสดี เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่ เอฟ ซี คนชอบเหรียญ ที่ติดตามให้กำลังใจ มาโดยตลอด คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็ มีเหรียญแปลก ชนิด สิบ บาท เป็นเหรียญของรัชกาลที่เก้า รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก และ เหรียญกาญจนา สองเหรียญนี้ ทางช่องของเราก็ จะมารีวิวขาย ให้กับ นักลงทุนชาวญี่ปุ่น เหตุผลก็คือ นักลงทุนชาวญี่ปุ่นประกาศรับซื้อเหรียญราคาแพง เผื่อสองเหรียญนี้ จะถูกตาถูกใจ นักลงทุนชาวญี่ปุ่น ก็เลยต้องนำมาเสนอขาย ก่อนที่จะไปพบกับความแปลกของเหรียญสองเหรียญนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเช่นเคย มาพบกับข้อมูลเหรียญแปลกเหรียญแรก ก็เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กของรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม เหรียญนี้แปลกแบบไหนอย่างไร ก็จะ ให้ เพื่อนๆนักลงทุน หรือคนชอบเหรียญ เอฟ ซี ที่ติดตาม ได้ชมกัน เหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญ พระเศียรเอียง นะครับ เป็นเหรียญพระเศียรเอียง หมุนนะครับ หมุนไปดูพระเศียร เอียงแบบไหน นะครับ นี่คือพระเศียรเอียง นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ จับรูปวัด นะครับ ให้ตรงขึ้น แล้วก็หมุน ไปดูด้านพระเศียร นี่ก็คือเหรียญพระเศียรเอียงของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าชนิดสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เหรียญนี้ก็เช่นกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรขวาง เป็นเหรียญของรัชกาลที่เก้าเช่นกัน เป็นเหรียญกาญจนา นะครับ เหรียญพระเศียรขวางก็ จับในลักษณะเดียวกันนะครับ กาญจนาตรงขึ้น แล้วก็หมุน ไปดู พระเศียร ขวางนะครับ อีกรอบหนึ่ง นะครับ ขวางร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สองเหรียญนี้ เหรียญหนึ่งพระเศียรเอียงเหรียญหนึ่งพระเศียรขวาง ชนิดสิบบาทเหมือนกัน ก็จะมารีวิวขายให้กับนักลงทุนชาวญี่ปุ่น หากว่านักลงทุนชาวญี่ปุ่นมีความสนใจ ติดต่อเข้ามา ทักเข้ามา คอมเมนต์เข้ามา ทางช่องของเรายินดีแบ่งปันสองเหรียญนี้ ในราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ไม่แพง เป็นของหายากนะครับ เห็นหลายๆช่องนำมารีวิวให้ดูก็มีแต่รูปไม่ใช่เหรียญจริง ได้รูปเหรียญมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ฉะนั้นนะช่องสมาคม ชาแนล ก็มีแต่ของแท้นำมาเสนอขายนะครับ สองเหรียญนี้ก็ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สำหรับนักลงทุนชาวญี่ปุ่นนะครับ ชอบก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ